พอทราบข่าวว่าวันนี้ ทางวัดให้มาต้อนรับ ที่วัดเลยยิ่งปลื้มปิติใจมากเลยค่ะ
เรามองรอยเท้าท่าน เรามองชายจีวรท่านเงี้ย เรารู้สึกแบบ อืม คือแบบ แบบมีความสุขมาก ๆ ที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
รู้สึกปลื้มเหมือนได้กลับมา เมื่อสมัยครั้งแรก ๆ ที่ได้มี พระธุดงค์ช่วงแรก ๆ อะค่ะ ก็รู้สึก ได้ ได้บรรยากาศนั้นกลับมาแล้วค่ะ
เตรียมใจปลื้มมาตั้งแต่การชวนบวชนะคะ แล้วก็ มีชายแมนๆมาร่วมฝึกตัวฝึกตน และท่านได้มาร่วมพิธีธรรมยาตราปีที่สิบในครั้งนี้ ยิ่งเรามาเอาบุญใหญ่อย่างนี้เรายิ่งปลื้มนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็น ถึงความตั้งใจ พระที่ได้ฝึกตัวฝึกตน อย่างสงบเสงี่ยม แล้วก็ทำให้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในยามที่เราต้องการกำลังใจ พอได้มาถึงวัด ถึงเห็นพระเรามีความสุขอะค่ะ มันก็ประทับใจแล้วก็ปลื้มใจนะคะ ถึงมาไม่ได้เราก็เข้าซูม แต่ว่าได้มาด้วยตัวเองอย่างนี้ ถึงจะร้อนนิดนึงลำบากหน่อย แต่เราก็ปลื้มอะค่ะ ปลื้มจากเห็นการฝึกตัวฝึกตนของ เอ่อ ชายแมนๆนะคะ เพราะว่าจากผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่เดินอยู่ตามริมถนน ตามฟุตบาท ซึ่งบางครั้งบางท่านก็ไม่ได้รู้จักวัด พอ มารวมกันเป็นคนจำนวนมากมาจากทุกทุกทุกจังหวัด แล้วทางวัดสามารถจะฝึก ให้มาเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นอะไรที่สวยงาม น่าปลื้มใจมากค่ะ แล้วก็ทุกๆปีหลังจากที่ผ่านโครงการไปแล้วอะ จะมีพระหลายๆท่านที่ผ่านโครงการนี้ไปมาเล่าประสบการณ์ อย่างเช่นท่านรักษาศีลห้าตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้พี่รู้สึกว่าโครงการเนี้ยพี่รักมาก แล้วก็ปลื้มใจ แล้วพอพี่มาเห็นด้วยตัวของตัวเองก็ยิ่งปลื้มอะค่ะ ประทับใจมาก ธรรมยาตราปีที่สิบนี้มีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นโอกาสนี้ แล้วก็สนับสนุนพระพุทธศาสนาของเรา
ดีใจมากที่วันนี้ได้มีโอกาสมาต้อนรับพระธรรมยาตราเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอได้มาแล้วรู้สึกมันปลื้มปิติใจมาก ทำให้เราแบบนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ครั้งแรกที่เราได้ไปรับท่านนอกนอกสถานที่ ตอนนั้นน่ะเราเรานั่งข้างทางอ่ะ เราผ่านเราเห็นแบบคนนั่งรับพระอยู่ตรงตรงแถวนครปฐมรู้สึก อุ๊ยเขาเขานั่งหลับตารับพระกันสาธุสาธุแบบดูเขามีความสุขอะเขาหลับตาแล้วมันเป็นยังไงเนาะเราก็หาที่จอดรถเราก็นั่งรับพระบ้างแล้วลองหลับตาดูซิเขาเขาเป็นยังไงเราหลับตาเราก็รู้สึกว่า มันเย็นเย็นข้างในท้องแบบเนี้ยค่ะรู้สึกมีความสุขแบบอืมมันเป็นอย่างนี้เหรออย่างเงี้ย ก็ก็จากนั้นก็มารับพระประจำทุกๆปีรู้สึกแบบว่ามันมันปลื้มมันได้สัมผัสใกล้ชิดมันดูมีชีวิตชีวามันมันคือความจริงเรารู้สึกปลื้มปิติใจเรามีความสุขเอ่อเราเรามีสติเรามีสมาธิอยู่กับตรงนี้มีความสุขที่เราได้อยู่กับตรงนี้ที่เราได้นั่งรับพระอย่างเงี้ยค่ะมันมีความสุขอยู่ตลอดเวลาที่ที่เราได้เห็นท่านเราได้รับท่านค่ะ
ทุกครั้งที่ได้เข้าทาง Zoom อะค่ะ ร่วมบุญทาง Zoom ก็รู้สึกว่าปลื้มแล้ว แต่ว่าพอมาใกล้ชิดแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าปลื้มมากกว่าค่ะ ได้เห็น พระเยอะมากๆ ได้อยู่ในบรรยากาศ ได้ยินเสียง ได้พระ ได้เห็นพระท่านเดินแบบ ตั้งใจมากๆเลยอะค่ะ รู้สึกเลยค่ะว่า เราได้ ได้บุญมากๆเลยอะ หาบุญนี้ยากมากๆนะคะในช่วงแบบนี้ ตอนที่เห็นขบวนรถมาน่ะ แล้วก็เห็นหลวงปู่อะทองคำอะ เห็นแบบชัดมากๆ พิธีกรก็บอกว่าหลวงปู่อะกำลังคุมบุญให้นะ แล้วก็แบบ ก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยู่ในที่หลวงปู่คุมบุญให้อะไรเงี้ย ส่วนพระทุกองค์ก็แบบท่านน่ะเดินด้วยความที่ว่าตั้งใจ ตั้งใจมากๆที่อยากให้เราได้บุญน่ะ เราก็รู้สึกโอ้โหแค่เราพนมมืออย่างเดียวเราก็ได้บุญแล้วอ่ะ แบบดีมากๆอ่ะ หลวงปู่อ่ะท่านค้นพบ วิชาธรรมกาย ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะเข้าถึงธรรมด้วยวิธีของท่านได้ และทำให้เรารู้จักสะสมบุญ คิดถึงบุญ และท่านก็เป็นผู้นำที่จะให้เราอ่ะดำเนินตามไป โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่ที่ดีมากๆ อยากให้มีต่อไปอีกนานๆ เพราะว่าคนที่มาภายหลังจะได้รู้ว่าประวัติหลวงปู่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าถึงธรรมได้ด้วยวิธีเดียวกันกับที่หลวงปู่ได้สอนเราไว้อะค่ะ